ร้อนขึ้นขึ้นลงลงครับ
ขึ้นขึ้นลงลงพอวิ่งไปพอวิ่งเร็วๆแล้วฝนตกเกลงเลยใช่ไหม
ใช่ดูใน YouTube พี่ <laughs> ก็ผมก็ไล่เปลี่ยนหมดแล้ว
ดูใน YouTube ไล่เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่หาย
ใช่
เปิดกุญแจดิ ตัด สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ FC ทุกท่านทุกนายนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วนะครับ ช่างเล็ก วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็ 2567 นะครับ ก็วันนี้วันหวยออกซะด้วย วันหวยออกนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ มีมาก็มาเจอ FC เลยนะครับ วันนี้ผมอยู่นะครับ มาเจอ FC มาหานะครับ บอกว่า เห็นผมลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไมค์นะครับ ไมค์รถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลงไปอยากให้ไปทำกันเองนะครับพอดีเขาบอกว่าไปหาช่างมาแล้วมันไม่หายนะไปหาช่างมาแล้วมันไม่หายก็เลยมาหาช่างเขาบอกว่าช่างเคยดูได้ มาเจอผมก็ขอความรู้หน่อยนะครับ ก็เลยผมก็ไม่มีความรู้ก็มั่วๆไปนะ <laughs> ว่าไปนะครับ ก็เลย นะถอดไมค์มาเช็คดูครับ ถอดไมค์มาให้ผมเช็คดู ผมก็เช็คดูครับเป็นไมค์อินโนวานะครับ ก็ลองปลักลอง test ดูเขาบอกว่า อาการของเขาก็คือ เข็มความร้อนนะครับ เกจความร้อนนะครับ เกจที่ความร้อนโชว์ display ความร้อนมันมีปัญหานะครับ มันอยู่ๆมันก็ เครื่องมันไม่ร้อนนะครับ แล้วก็อยู่ๆบนความวิ่งไปยิ่งเย็นนะครับ ยิ่งวิ่งยิ่งเย็นนะครับ ยิ่งวิ่งเกยิ่งตกนะครับยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ เกปกติจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับคือประมาณ 70 หรือ 80 องศาประมาณนั้น แต่ว่าที่รถยนต์ทั่วๆไปเขาจะทำไว้กึ่งหนึ่งทั้งกึ่งกลางนะครับ ก็พอดีเอามาเช็คดู ผมก็ดูแล้วมันก็ปกตินะครับ มา test ตัวเข็มมอเตอร์ก็ปกติหมดนะครับ ก็ลอง test ดูนะครับ จังหวะมีตัว test ก็เลย test ดูว่ามันก็ปกติทุกอย่างนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เลยถามว่าเป็นยังไงเขาบอกว่า เวลาจอดเนี่ย นานๆรถติดนานๆเนี่ยมันขึ้นนะครับ มันขึ้นนะครับ ปกติมันขึ้นนะครับ ขึ้นอาจจะเกินครึ่งมาอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรกันไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่า เวลารถวิ่งเร็วๆหรือว่า รถจอดหรือว่าฝนตกต่างๆเนี่ยเข็มจะลงนะครับ เข็มลงมาเกือบสุดนะครับ เข็มลงมาเกือบสุดเลยนะครับ ลงมาเกือบสุดเกือบตกเพดานนะครับ ก็สงสัยว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ก็ไปให้ช่างดูช่างก็จับเปลี่ยนอะไรพวกปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนทุกอย่างหมดแล้วฮะ มันก็ยังเป็นอีกเอาหม้อน้ำไปล้างก็ยังเป็นอีกครับก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนั่นแหละแก้ปัญหาไม่หายนะครับ ก็เลยมาหาผม คิดว่าช่างก็บอกว่าน่าจะเป็นที่เรือนไมล์นี่นะมีปัญหานะครับ ไปเช็คแล้วมันก็ยังไม่หายนะครับ มันก็ยังไม่หาย ก็เลยต้องมาปรึกษาผม ผมก็มานั่งดูแล้วก็นั่งวิเคราะห์ดูครับพอดีมา test แล้วก็ยัง ก็เป็นอ่ะ มันก็ปกตินะครับ มันเป็นไม่ใช่เป็นอะไร มันก็ปกตินะครับ ไมล์ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยสอบถามว่าไปทำอะไรมาบ้างนะครับ คือก่อนหน้านั้น เจ้าของรถบอกว่าไปทำเครื่องมานะครับ เปลี่ยนมาหมดเลยนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำมานะครับ เปลี่ยนมาแล้ว เป็นเลยครับอาการนี้เกิดเลยนะครับเกิดขึ้นเลยนะครับเราก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรวาล์วน้ำก็เปลี่ยนมาแล้วปั๊มน้ำก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับหม้อน้ำก็จัดการล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีอาการนี้อีกนะครับ ก็เลยสอบถามย้อนไปว่า ก่อนหน้านี้เป็นไหมเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เป็นนะครับก็ผมก็สรุปได้แล้วก็ลองถามดูอีกทีนะครับว่า แล้ววาล์วน้ำเนี่ยช่างเขาใส่วาล์วน้ำเบอร์เดิมไหมปกติไหมหมายถึงว่า วาล์วน้ำมันจะมีอุณหภูมิมันอยู่ปกติไหมเขาบอกว่าใส่วาล์วน้ำเบอร์เดิมเหมือนเดิมของแท้ด้วยนะครับของแท้ด้วยประมาณนั้นจริงๆเลยนะครับแล้วถามว่าแล้วมีการแก้ไขดัดแปลงวาล์วน้ำไหมถามว่าแล้ววาล์วน้ำได้มีแก้ไขดัดแปลงหรือว่าไปเจาะไหมอ๋อใช่ช่างก็ไปเจาะรูมันครับไปเจาะรูวาล์วน้ำมันเอา นะนี่แหละครับปัญหานะครับช่างไปเจาะรูวาล์วน้ำมันจะอะไรอ่ะมันก็เรียบร้อยเลยครับวิ่งวิ่งไปน้ำมันผ่านได้ตลอด ผมบอกแล้วว่าวาล์วน้ำทำหน้าที่อะไรคุณต้องรู้ก่อนนะครับวาล์วน้ำทำหน้าที่กักความร้อนนะครับกักความร้อนไว้นะครับไม่ใช่กักความเย็นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับหม้อน้ำวาล์วน้ำทำหน้าที่กักความร้อนให้อุณหภูมิได้นะครับพอมันได้ที่แล้วมันร้อนเต็มที่แล้วมันถึงปล่อยนะครับมันถึงปล่อยระบายออกไปนะครับวาล์วน้ำไม่ได้มีหน้าที่เปิดให้น้ำเข้านะครับปล่อยให้น้ำออกนะครับสังเกตดูไหมครับวาล์วน้ำจะอยู่ด้านขาออกนะครับเอาพุตนะครับเอาพุตของตัวเครื่องยนต์นะครับเพราะนั้นเวลาเครื่องร้อนจัดเนี่ยน้ำเครื่องร้อนจัดวาล์วน้ำเขาจะเปิดนะครับเปิดสปริงเขาจะเปิดออกมาให้น้ำผ่านออกไปได้พอเครื่องเริ่มอุณหภูมิเริ่มลงแล้ววาล์วน้ำก็จะปิดนะครับปิดนะครับให้รักษาอุณหภูมิให้ได้คงที่นั่นหลักการเขาอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเปิดน้ำเย็นน้ำร้อนไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันนะครับเขาระบายน้ำร้อนออกมานะครับให้อุณหภูมิอยู่คงที่เนี่ยประมาณนั้นนะครับนั่นคือการรักษาอุณหภูมิเครื่องยนต์เขานะครับดันไปเจาะนะน้ำมันก็วนได้นะครับมันก็วนได้ปกติเลยนะครับเหมือนก็ไม่ได้ใส่ครับจังหวะวิ่งเร็วๆไปพัดลมเจออากาศเย็นๆเข้านะครับพัดลมสาดแรงๆเข้ามานะครับมันก็เย็นเลยหม้อน้ำก็เย็นจัดเลยครับเย็นจัดพอเย็นจัดแล้วเกิดอะไรครับยิ่งฝนตกด้วยเจอฝนตกหนักๆเข้าไปน้ำก็เย็นอากาศก็เย็นเหมือนน้ำฉีดหม้อน้ำ เครื่องก็อุณหภูมิก็ลงวูบวูบวูบไปลงติดเกือบติดเข็มเกือบนอนนะครับนะการเผาไหม้ก็จะมีปัญหานะครับเครื่องก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเร่งก็วูบวาบวูบวาบประมาณนั้นแหละครับเพราะนั้นมาแก้เข็มใหม่ไม่ได้นะครับมันก็ต้องดูด้วยไปทำอะไรมาบ้างนะครับจริงๆแล้วปัญหาเกิดจาก วาล์วน้ำนั่นเองนะครับไปเจาะวาล์วน้ำมันก็เหมือนถอดนะครับง่ายๆนะบางครั้งบางคนนี่ก็ เคยเจอนะครับช่างบางคนก็ไปถอดวาล์วน้ำออกว่าเครื่องมันร้อนนะเครื่องมันร้อน ถอดวาล์วน้ำออกเลยเครื่องมันได้เย็นนะพวกนี้พอถอดวาล์วน้ำออกนี่เครื่องเกลงเลยมันก็ลงสิครับนะครับแต่ปัญหาเกิดนะครับปัญหาเกิดนะครับรักษาระดับไม่ได้ต้องดูหน้าที่มันด้วยวาล์วน้ำทำหน้าที่อะไรนะครับครับเคสนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เกจความร้อนขึ้นยังไงครับเราไปคุยกันเลยไปคุยกับเพื่อนสมาชิกแล้วไปดูรถกันด้วยนะครับ นี่นะครับไปดูเกจความร้อนนะครับดูเกจความร้อนของเขานะครับเป็นยังไงดูนะครับนี่ผมหยุดภาพนิ่งไว้ให้เลยนะครับเกจความร้อนขึ้นมาแค่นี้ครับ วิ่งมาจอดใหม่ๆก็ความร้อนขึ้นแค่นี้นะครับไม่ได้ขึ้นเลยเลยนะครับขึ้นอยู่แค่นี้นะครับยิ่งวิ่งเร็วยิ่งลดลงนะครับเราบอกว่าให้เอาเรือนไมล์มาซ่อมไม่ใช่แล้วครับอย่างนี้ต้องดูใหม่นะครับดูใหม่วางยาตัวเองอะไรอย่างนี้ นี่ครับคันนี้ เป็นไงพี่ความร้อนเป็นไงเกจความร้อนเป็นไง
เกจความร้อนขึ้นขึ้นลงลงครับ
ขึ้นขึ้นลงลงพอวิ่งไปพอวิ่งเร็วๆแล้วฝนตกเกลงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจะมาซ่อมเรือนไมล์
ใช่
ใครแนะนำมา
ผมดูใน YouTube พี่ <laughs> ผมก็ไล่เปลี่ยนหมดแล้ว
ดูใน YouTube ไล่เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่หาย
ใช่
อ๋อจริงๆเลย
หม้อน้ำ
แล้ว
วาล์วน้ำปั๊มน้ำเปลี่ยนหมดแล้ว
นี่ ก็เลยมาหาช่างเล็กเลยนะ
ใช่
โชคดีนะวันเสาร์มาเจอผมเนี่ย นั่นแหละ หวยยังไม่เอาวันนี้หวยออกเลยยังไม่เอา <laughs> อันไหนมาทำพี่เขาก่อนเนี่ยพี่เขาไปตกม้าตาย ไปเอาเปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่แล้ว
ใช่ครับ
อะไรเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วเปลี่ยนปั๊มน้ำด้วย
ปั๊มน้ำหม้อน้ำเปลี่ยนหมดเลยใช่
เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็เป็นเลย
ใช่
ช่างปรากฏว่าผมถามว่าช่างไปเจาะวาล์วน้ำใช่ไหม
ไปเจาะ ใช่เจาะวาล์วน้ำ
นั่นแหละถ้าผลปัญหาก็ตรงนั้นแหละ ไปเจาะวาล์วน้ำก็เรียบร้อยเลยครับวิ่งไปเนี่ยเจออากาศเย็นมันก็ลงครับความร้อนไม่ได้อันนั้นคือหลักของมันเลยนะ โอ้โหตายไปตกมาตายเฉยเลย
ต้องไล่เปลี่ยนใหม่แล้ว ต้องเปลี่ยนวาล์ว
<laughs> ช่างที่ไหนไม่ต้องบอกนะ บอกไปเปลี่ยนอู่ได้แล้วเปลี่ยนชื่ออู่ <laughs> โอเคขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ครับนี่ รถสวยเลยครับวิ่งไปแล้วก็บอกเกจความร้อนลงถอดไมล์มาซ่อมเนี่ยถ้าหาจุดไม่เจอก็เรียบร้อยเลยครับขอบคุณมากนะพี่นะครับผมครับ ครับก็นั่นแหละปัญหาพวกนี้ก็เกิดจากนี่นะฮะบางทีแก้ปัญหาที่ผิดจุดนะครับคิดวิเคราะห์ไปเองคิดไปเองครับ บางช่างหรือว่าช่างไม่ใช่ช่างผมไม่รู้นะผมไม่ก้าวก่ายใครนะครับไม่ชอบว่าใครไม่ชอบโจมตีใครแต่พูดในหลักการที่ถูกต้องนะครับ อาจจะไม่ถูกเต็ม 100% แต่ว่ามันก็อย่างนั้นก็ใกล้เคียงครับนะไปทางที่ถูกครับวาล์วน้ำเขามีอ่ะวิศวกรเขาออกแบบมาให้อ่ะทำหน้าที่อะไรอ่ะเราจะไปรู้ดีว่าเขานะครับเขาเรียนมาเขาอะไรมาเราก็รู้หลักความจริงมันเป็นงั้นนะครับวาล์วน้ำมาที่กักเก็บนะครับกักเก็บไว้ให้เครื่องมันร้อนนะเหมือน warm เครื่องครับให้เครื่องมันไม่งั้นจะ warm เครื่องหาพระแสงอะไรนะครับถอดวาล์วน้ำออกคุณไม่ต้องไป warm มันก็เหมือนเดิมครับ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งหลักการ warm เครื่องอ่ะบางคนนะผมเห็นแล้วบอกไอ้ยิ่งรถกินแก๊สด้วยนะครับไอ้รถกินแก๊สเนี่ยรถกินแก๊สกินแก๊สทำไมว่าวิ่งไปกินแก๊สเหลือเกินกินน้ำมันเหลือเกินอะไรพวกนี้นะครับหลายเหตุหลายสาเหตุแต่บางคนบอกรถกินน้ำมันนะครับรถใช้แก๊สแต่กินน้ำมันกินน้ำมันยังไง warm นานเกินนะครับบางคนติดเครื่องครึ่งชั่วโมงอ่ะ นะ warm น้ำมันครึ่งชั่วโมงถึงจะใช้แก๊สอ่ะแล้วจะไม่ให้น้ำมันยุบได้ยังไงครับก็มากันว่าเนี่ยรถผมกินวิ่งแก๊สแล้วกินน้ำมันไปด้วยพวกนี้ก็เยอะนะครับเราก็ต้องเข้าใจกันนะความคิดของคนก็ไม่เหมือนกัน คุณจะ warm เครื่องยนต์อ่ะคุณจะ warm เครื่องยนต์อ่ะคุณติดเครื่องแล้วคุณไปเลยคุณไม่ต้องไปจอดรอหรอกขับช้าๆดิครับ ไหลออกไปจากบ้านกรุงเทพไปรถติดๆเนี่ยค่อยๆไหลไป50ประมาณนะวิ่งอย่าให้ความเร็วมากครับออกจะค่อยๆไหลตัวไปเรื่อยไม่ใช่ออกตัวล้อฟรีไปเลยเนี่ยถ้าคุณรถแข่งอ่ะคุณต้อง warm ครับอันนี้พูดตรงๆนะผมมองดูว่าเป็นลักษณะนั้นนะครับท่านผู้รู้ทุกใด ที่รู้บ้างกับผมก็ลองพูดมานะว่าจริงไหมนะครับการวอร์มเครื่องนะคุณติดเครื่องเสร็จปั๊บพอติดเครื่องครับคุณก็ขึ้นขับไปออกเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์แล้วก็ไปได้เลยแต่ไม่ต้องไปเร็วค่อยๆไหลไปไม่ใช่เข้าเกียร์แล้วกระชากออกล้อฟรีนะมันไม่ได้นะครับพังครับไงก็พังครับ เครื่องยังไม่ทันอุณหภูมิไม่ทันได้คุณก็ใส่อย่างเดียวนะครับก็เหมือนการวอร์มอ่ะเหมือนการวอร์มรถเหมือนกันนะเขาเรียกว่าค่อยๆไปค่อยๆไหลให้รถมันรู้ตัวก่อนนะครับนะไอ้พวกน้ำมันเครื่องมันจะได้เข้าที่มันจะได้หมุนเวียนปั่นไปจริงๆติดเครื่องพืชน้ำมันก็วิ่งขึ้นหัวแล้วนะครับขึ้นเลี้ยงวงเลี้ยงวาล์วเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปวอร์มครึ่งชั่วโมงครับกินน้ำมันเปล่าๆไร้สาระครับจริงๆแล้วก็ต้องว่ากันไปด้วยเหตุผลนะครับนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าเนี่ยไปถอดวาล์วน้ำออกเนี่ยไม่ถูกนะครับงั้นก็คุณไม่ต้องไปวอร์มแล้วนะครับไปผิดหลักสูตรเขานะครับก็ การที่ทำให้เครื่องร้อนแล้วอุณหภูมิได้แค่นี้เขาตั้งไว้แค่80องศาเกินจาก80วาล์วน้ำก็เปิดก็จะไหลออกมานะดียกตัวอย่างนะครับแต่ตัวอย่างเขาจะตั้งไว้ประมาณ85 90ประมาณนั้น ขึ้นอยู่แต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่นเหมือนกันนะครับวาล์วน้ำมาทำหน้าที่พอเครื่องอุณหภูมิได้เขาก็จะเปิดน้ำออกมาทางเอาพุตนะครับระบายน้ำออกมาพอไอ้วาล์วน้ำตัวไหนจะมีสปริงครับมีตัววัดอุณหภูมิจับอุณหภูมิได้ที่แล้วเขาก็จะค่อยๆหรี่วาล์วลงหรี่วาล์วลงปิดนะเกือบสนิทนะครับเกือบสนิทคราวนั้นเขาจะกั้นน้ำไว้ให้อุณหภูมิได้ที่ก่อนนะครับถึงจะเปิดทิ้งไปนะครับเปิดมาแล้วก็ สังเกตไหมครับเวลาน้ำออกเนี่ยเอาพุตเนี่ยเขาจะออกมาด้านพัดลมข้างบนพัดลมหม้อน้ำนะครับด้านบนนะครับเอาไว้ข้างบนนะครับข้างล่างนี่น้ำจะเย็นแล้วหม้อน้ำใต้หม้อล่างใต้ทางออกคือใต้เลี่ยง ใต้หม้อน้ำสุดนะครับจุดที่ต่ำสุดนะน้ำจะเย็นเพราะน้ำจะออกตรงนั้นนะครับขาเข้าก็จะเข้าข้างบนนะครับน้ำร้อนจะขึ้นข้างบนแล้วพัดลมเป่าค่อยๆไหลออกมาแล้วก็จะ ความเย็นก็จะอยู่ข้างล่างน้ำก็จะวนเข้าเครื่องเหมือนเดิมนะประมาณนั้นนะครับวงจรเขาเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าไปคิดมากนะครับโอ้เครื่องแก้ปัญหาไม่ถูกเจอความร้อนถอดวาล์วน้ำโยนทิ้งเลยนะครับถอดวาล์วน้ำซะนะครับจะได้ไม่เครื่องไม่มีปัญหาตายแล้วครับ เครื่องถ้าอุณหภูมิไม่ได้ความการสึกหรอเท่าไหร่นะครับการสึกหรอไม่ใช่น้อยๆนะครับเหมือนกับคุณทอดไข่กระทะเย็นๆนะครับ <laughs> ติดกระทะไหมครับนั่นแหละครับเหล็กเป็นขยายตัวนะครับปีเนียมมันขยายตัวทุกอย่างมันต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เครื่องยังไม่ทันได้ที่อะไรคุณก็เหยียบอย่างเดียวบิดอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นแหละครับพังเหมือนกันนะครับเพราะนั้นการวอร์มก็พอดีพอดีนะครับ ขับรถออกสตาร์ทเครื่องได้ก็นะนาที2นาทีก็พอแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลไปวิ่งไปค่อยๆไปอย่างมากครึ่งกิโลนี่ก็นะปกติแล้วนะครับไม่ต้องไปติดเครื่องทิ้งไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมง5นาที10นาทีอาบน้ำท่าติดเครื่องทิ้งไว้แล้วก็บอกรถกินน้ำมันก็เป็นนะครับพวกนี้ปัญหาพวกนี้ต้องแก้ให้ถูกจุดนะครับ บางคนช่างแก้ความปัญหาความร้อนไม่ได้นะครับช่างเครื่องมันร้อนเหลือเกินช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเนี่ยเอ้ยถอดวาล์วน้ำออกทีถอดวาล์วน้ำทิ้งไปเลยไม่ต้องไปใส่มันเขาใส่มันทำไมเนี่ยโถเชื่อผมนะครับ จริงๆไม่ใช่ว่ายังไงนะหมดคำซีวานะ จริงๆแล้วเก่งกับเขาอีกต่างหากหลักจริงๆมันมีหลักของมันอยู่นะครับไม่ใช่เขาวิเคราะห์มาแล้วก็ทำมาแล้วเราก็ต้องรู้ความเหตุผลการเป็นจริงมันเป็นยังไงความจริงมันเป็นยังไงความจริงนั้นมีหนึ่งเดียว <laughs> นะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากมายครับการงานนี้ก็ จบไปได้ดีนะครับจบไปได้ดีก็สุดท้ายก็ต้องแก้ปัญหาที่วาล์วน้ำไปเจาะไว้รูเบลเลอร์เลยนะครับนะน้ำผ่านได้ตรงเลยพอวิ่งไปเครื่องก็ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเย็นนะพอลมเป่าไปเจอฝนตกเข้ามาฝนช่วงนี้ฝนตกด้วยเกลงนอนเลยนะครับโอ้ยเครื่องเย็นมากเลยสึกหรอเท่าไหร่รู้ไหมครับแก้กันด้วยนะครับอย่าไปแก้ผิดทาง ถ้าเมื่อมีปัญหาเรื่องความร้อนคุณต้องแก้ให้ถูกนะครับพัดลมระบายไม่ทันรังผึ้งตันหรือเปล่านะครับหรือว่า ถ้าเกิดว่า น้ำมันร้อนจริงนะครับร้อนแต่น้ำไม่หายก็ต้องดูแล้วเรื่องอะไรครับ หม้อน้ำตันครับระบายไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งไปแล้วน้ำดันออกหม้อน้ำดันออกฝาก็ต้องไปดูแล้วครับอาจจะประเก็นเรื่องฝาสูบพวกอะไรพวกนี้ประเก็นรั่วอะไรพวกนี้ไปตามมดตามแมวตาไก่ก็เป็นนะครับ <laughs> ครับก็ฝากไปด้วยนะครับอย่าดูช่างเล็กแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมายสนุกสนานกันไปวันนี้หวยออกนะครับอย่าลืมไปลุ้นหวยนะครับช่วง 3 โมงเย็นใกล้จะมาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวไปลุ้นหวยก่อนนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับมีความสุขกันทุกคนถูกหวยโชคดีครับวันนี้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเอาความรู้ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างเล็กด้วยนะครับสวัสดีครับ